ครั้งนี้จะเป็นการรีวิวการขับรถที่ญี่ปุ่นครั้งแรกของนี้ค่ะ นี้เลือกใช้บริการของ Toyota Rent Car ค่ะทุกคน ที่เลือกใช้ Toyota Rent Car เพราะว่าการจองของเขาไม่ยุ่งยากค่ะ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ไม่ต้องวางมัดจำค่ะ เพียงแค่จองว่าเราจะไปรับรถที่ไหน วันที่เท่าไหร่ แล้วก็จะคืนที่ไหนเพียงเท่านั้นก็พอค่ะ ทุกคนสามารถจองได้ที่เว็บไซต์ของ Toyota Rent Car ได้เลยค่ะ การใช้งานเว็บไซต์ค่อนข้างง่ายค่ะ สะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถทำการจองได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ การที่จะมาขับรถที่ต่างประเทศได้เนี่ย เราก็จะต้องพกใบขับขี่สากลมาก่อนนะคะ ทุกคนต้องไปทำใบขับขี่สากลที่ขนส่งนะคะ ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ แต่นี้น่าจะแนะนำว่าให้ไปทำที่ในกรุงเทพหรือว่าเขตปริมณฑลค่ะ จะใช้ระยะเวลารอไม่นานค่ะ จ่ายเงิน 500 บาทก็สามารถใช้ใบขับขี่สากล ระบุประเทศที่เราต้องการมาขับขี่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ให้เข้าไปที่ขนส่งประจำจังหวัดได้เลยค่ะ เขาจะใช้ระยะเวลาในการออกใบขับขี่ให้เราค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะ การขับรถที่ประเทศญี่ปุ่นก็เหมือนเราขับอยู่ที่ไทยเลยค่ะ แต่ว่าความสะดวกสบายเนี่ยจะต่างกันนิดนึงค่ะ ขับรถที่ญี่ปุ่นนี่รู้สึกปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใครที่มาเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็จะเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยนี่แนะนำเลยค่ะ สิ่งที่นี่ชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ หลังจากที่เช่ารถขับ ก็คือการที่เราจะได้เห็นวิวสวยๆระหว่างทางค่ะ เป็นวิวที่เราไม่สามารถเห็นได้ขณะที่เรานั่งรถไฟนั่นเองค่ะ เวลาที่เราได้เห็นวิวสวยๆ เราจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าบางที่เนี่ยเราไม่สามารถลงไปถ่ายรูปกับมันได้ แต่ว่าแค่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่กำลังตัดสินใจที่จะลองขับรถเที่ยวดู แนะนำเลยค่ะว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราตัดสินใจเดินทางในครั้งนี้จริงๆค่ะ